สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ประจำวันที่ 1 ถึง 15 นะคะ มีนาคม 2564 นั่นเองนะคะ ก็channel นี้นะคะจะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤษภาคมถึง 21 มิถุนายนนั่นเองนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนใน EP นี้ค่ะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ทั้งหมดนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวสำหรับนะคะในคลิปนี้เนาะไม่ขออนุญาตนิดนึงนะคะ เสียงมันอาจจะเบาเพราะว่าไม่ค่อยสบายเนาะแล้วก็เจ็บคอนะคะ เป็นหวัดลงคอนะคะ ก็ ถ้าหากว่าเสียงเบาเนี่ยขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็รบกวนนะคะ ให้เพื่อนๆเร่งวอลลุ่มให้สูงที่สุดนะคะ หรือว่าอาจจะใช้หูฟังควบคู่ไปด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้รับฟังเสียงให้ชัดเจนนั่นเองนะคะ ก็สำหรับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ไม่เปิดไพ่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ 10 ใบค่ะ อดีตปัจจุบันอนาคตแล้วก็รวมถึงคำแนะนำ1ใบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่10 ดาบค่ะ ใบที่ 2 เป็นไพ่เดทนะคะ และใบที่ 3 เป็นไพ่ดิเมจิเชียนค่ะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุมธาตุเดียวกันกับคุณนะ หรืออาจจะคุยกับชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกก็ได้นะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ เป็น ชาวต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาเนาะ หรืออาจจะเป็นชาววันพุธนะคะ หรือคนคนนั้นเนาะ อาจจะประกอบอาชีพนะคะที่เกี่ยวเนื่องกับความเป็นตายแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นอาสาสมัครนะคะ เป็นแพทย์หมอพยาบาลนะ หรือแม้กระทั่งนะคะ อาจจะเป็นคนที่เดินทางบ่อยๆนะคะ คนที่ติดต่อเจรจาสื่อสารบ่อยๆ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะ คุยกับใครก็ได้ค่ะ ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนน่าจะจบ ความสัมพันธ์กับ คนคนนั้นแล้วนะคะ ไพ่10ดาบนะ ไพ่เด็ดนะคะ จบเลยนะคะ จบสิ้นสุดความเจ็บปวดทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าตัวคุณและตัวเขานะจะจบความสัมพันธ์กันได้เรื่องกันเนื่องด้วยเรื่องอะไรนะคะแต่เรื่องนั้นมันทำให้คุณเจ็บเป็น10ดาบแบบนี้เลยนะคะนอนจมกองเลือดเลยเนาะ แต่ตัวคุณก็เลือกที่จะเจ็บแล้วจบนะคะเนาะไพ่เด็ดนะคะจบเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ ไพ่ The Magician เป็นไพ่หมายเลข1นะคะของหมวด Major Arcana ตัวคุณน่าจะเริ่มต้นใหม่กับตัวเองค่ะไม่ได้เริ่มต้นใหม่กับใครคนใหม่หรอกเนาะ หรืออาจจะเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ก็ได้นะตรงนี้นะแต่มันรู้สึกว่าตามหน้าไพ่อะในเมื่อมันเจ็บขนาดนี้ตัวคุณก็น่าจะยังไม่ได้พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครนะคะตรงนี้เนาะน่าจะเป็นการเริ่มต้นใหม่กับตัวเองมากกว่านะคะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคม 2564 แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะความรักสถานการณ์ต่างๆนะของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนจะเป็นอย่างไรค่ะไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ The Moon นะคะ ใบที่2เป็นไพ่5ถ้วยค่ะและใบที่3เป็นไพ่ The Star นะคะชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะคุณอาจจะคุยกับชาว ราศีมิถุนขอโทษค่ะ คุณอาจจะคุยกับชาว ราศีมีนลัคนามีนนะคะคนคนนั้นอาจจะเป็นชาวราศีธาตุน้ำค่ะกรกฎมีนพิจิกหรือคนคนนั้นนะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะอาจจะเป็นคนในวงการบันเทิงอาจจะเป็นคนที่มีคนรายล้อมมากมายตัวเขาเป็นดาวเด่นนะคะตรงนี้เนาะหรือถึงแม้ว่าเขาจะไม่เป็นดาวเด่นแต่ว่าตัวเขาน่าจะมีความ เขาเรียกว่าน่าหลงไหลนะคะเป็นคนที่เวลาคุณมองไกลๆก็จะรู้สึกว่าเขาโดดเด่นออกมาแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะไม่รู้สึกว่าในช่วงเดือน มีนาคมเนี่ยช่วงต้นเดือนมีนาคมนะคะตัวคุณน่าจะยังมีความเศร้าเนาะแล้วก็เสียใจอยู่นะคะกับความสัมพันธ์ที่มันได้จบลงไปนะคะมันบางครั้งบางทีอาจจะจบโดยที่ มีเรื่องราวบางอย่างที่ค้างคาใจนะคะมันยังมีความสงสัยยังมีความเคลือบแคลงใจอยู่นะคะตัวคุณก็เลยไม่สามารถที่จะ move on ไปได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะไปรู้สึกว่าอย่างน้อยๆค่ะไพ่ The Star ขึ้นมาตัวคุณก็ยังคงมีความหวังที่จะก้าวเดินไปข้างหน้าให้ได้ตัวคุณพยายามเยียวยาหัวใจของตัวเองนะคะให้มันดีขึ้นเนาะพยายาม พยายามนะคะที่จะ balance นะคะความรู้สึกของตัวเองให้มันดีขึ้นนะคะแต่ว่ามันก็มีแค่บางครั้งบางทีเท่านั้นนะคะที่ตัวคุณน่ะจะ เหมือนกับมันมีแวบหนึ่งเข้ามาค่ะที่จะคิดถึงเรื่องเขานะคะแล้วก็เรื่องที่มีความผิดหวังเสียใจนะคะที่เขาได้ทำกับคุณให้คุณได้เจ็บปวดนั่นเองนะคะแต่ยังไงก็แล้วแต่เนาะความสัมพันธ์มันได้จบลงไปแล้วถึงแม้ว่าคุณจะคลุมเครือสงสัยใน ปัญหาที่ มันได้จบลงไปแล้วยังไงแต่สุดท้ายแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะ ย้อนเวลากลับไปได้อะค่ะเนาะ ก็อยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะเยียวยาหัวใจของตัวเองได้ ดีแล้วก็เข้มแข็งแล้วก็ move on ได้เร็วขนาดไหนเนาะแต่ไม่รู้สึกว่า ตัวคุณนะคะน่าจะ มีความพยายามอย่างมากเลยเนาะที่จะ move on ไปให้ได้นะคะนั่นเองนะ ก็ถ้าหากว่าใครนะคะที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะก็สามารถสคริปต์เนาะข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยนะคะแสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดเยอะคิดมากนะคะตรงนี้เนาะเป็นดวงโดยรวมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมด้วยนะคะ เอาคำใบแรกค่ะได้เป็นไพ่8ไม้เท้านะคะใบที่2เป็น1เหรียญค่ะและใบที่3นะคะเป็นไพ่2ถ้วยชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะคุณอาจจะ คุยกับชาวธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนูธาตุดินพฤษภกันย์มังกรหรืออาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะมันรู้สึกว่าเอาคำของความสัมพันธ์ในเรื่องราวของความรัก ถ้าหากว่าคุณเนี่ย move on ได้ถ้าหากว่าคุณลืมเรื่องราวเก่าๆกับคนคนนั้นที่ได้จบกันลงไปแล้วตั้งแต่ในอดีตได้นะคะเนาะ มันรู้สึกว่า ในอนาคต น่าจะภายใน2เดือน นะตัวคุณจะได้โอกาสที่จะได้พบได้เจอกับใครสักคนหนึ่งที่อาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณเลยก็ได้นะคะ บางครั้งบางที ถ้าหากว่าตัวคุณ move on ได้แล้วอะคนคนนี้นะเขาจะเข้ามานะคะคุณจะเจอเขาถ้าหากว่าเรา move on ไม่ได้เรามัวแต่แบบเศร้าเสียใจกับความสัมพันธ์ที่มันจบไปแล้วแล้วมันเอากลับคืนมาไม่ได้เราก็จะมองไม่เห็นใครทั้งนั้นเราก็จะมองไม่เห็นอนาคตเราก็จะมองไม่เห็นโอกาสดีๆที่จะได้พบได้เจอกับใครสักคนหนึ่งที่เขารอเราอยู่นะคะแต่ถ้าหากว่าเราเนี่ย move on ได้เนาะ ถ้าเราทำใจได้ถ้าเราเลือกที่จะรักตัวเองนะคะ นะ มันรู้สึกว่า ตัวคุณอะ มองไปรอบๆนะคะคุณจะเจอโอกาสคุณจะเจอคนใหม่ คุณอาจจะได้พบได้เจอกับใครสักคนหนึ่งที่เขาอาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณจริงๆก็ได้นะคะเนาะอันนี้นะคะเป็นเอาคำที่ดีมากๆเลยบ่งบอกว่าถ้าว่าคุณเนี่ย ยังเอาตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์เก่าๆไม่ได้นะคะ อย่าหวังค่ะว่าคุณจะเปิดใจได้ อย่าหวังว่าคุณจะได้เจอใคร แต่ถ้าว่าคุณเนี่ยกลับมารักตัวเองนะ กลับมาใส่ใจดูแลตัวเองให้ดีนะคะ มองไปรอบๆนะ คุณจะเจอใครคนนั้น นะคะ ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน ไม่เปิดไพ่คำแนะนำหนึ่งใบได้เป็นไพ่8ดาบ ไพ่8ดาบเข้ามาบอกว่าในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์มันไม่มีหรอกค่ะทางตันนะ มันไม่มีหรอกค่ะมืด8ด้านไม่มีนะ เพียงแต่ตัวคุณน่ะขังตัวคุณไว้เท่านั้นเอง แค่คุณ เอาเชือกที่มัดคุณออกแล้วก็เดินจากกรงล้อมของดาบทั้ง8เล่มเนี้ย ตัวคุณก็จะได้พบได้เจอกับชีวิตใหม่แล้วนะคะ อย่ายืนอยู่ณจุดนี้ที่มันทำให้เราหดหู่ ที่มันทำให้เราเศร้าให้เราเสียใจนะคะ จงมีชีวิตใหม่ค่ะ การที่เราจบ กับใครสักคนหนึ่งในอดีตไปแล้ว มันไม่สามารถที่จะกลับ ไป แก้ไขอะไรได้แล้ว จบแล้วจบเลย เขาจบกับเราเขาก็ไปเริ่มต้นใหม่ ดังนั้นเราจบกับเขาแล้วเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่รอ ไม่จำเป็นที่จะต้องขังตัวเองนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องโทษตัวเอง ไม่จำเป็นที่จะรื้อฟื้น สิ่งเดิมๆเข้ามาคิดวนเวียนในหัวซ้ำอีก จงก้าวออกมาจากกรงล้อมของดาบ จงก้าวออกมาจากพื้นที่ที่ มันทำให้คุณจมดิ่งอยู่กับสิ่งไม่ดีทั้งหลายนะคะ เดินออกมาค่ะ แล้วคุณจะได้พบชีวิตใหม่นะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้ใหม่มาตลอดค่ะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้นะคะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมาค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ